ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom ที วี ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน application RSU Wisdom ที วี ดาวน์โหลด application ได้ที่ Google Play และ App Store
กลับเข้าสู่ในช่วงของ RSU Society ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะมีโครงการดีๆที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะเป็นโครงการที่จะลงไปให้ความรู้ค่ะในโรงพยาบาลของชุมชนนะคะและวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากทางด้านของรองศาสตราจารย์นันทชัยทองแป้นค่ะซึ่งท่านนะคะเป็นหัวหน้าภาคสาขาวิชาฟิสิกส์และสาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะซึ่งก็ได้นะคะมีการจัดโครงการที่มีชื่อว่าโครงการวิศวกรสู่โรงพยาบาลชุมชนค่ะซึ่งก็จะมีการให้บริการนะคะทางด้านของวิชาการในด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์นะคะให้แก่โรงพยาบาลหลากหลายเลยนะคะนั่นก็คือโรงพยาบาลลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีรวมถึงนะคะโรงพยาบาลองครักษ์จังหวัดนครนายกอีกด้วยค่ะในงานวันนั้นจะมีบรรยากาศแล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจอย่างไรบ้างวันนี้เราจะไปพูดคุยกับอาจารย์กันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละค่ะก่อนอื่นต้องมาที่วัตถุประสงค์ก่อนนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดงานโครงการนี้เป็นการจัดงานวัตถุวัตถุประสงค์ที่มีการตั้งเป้าไว้คืออะไรคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือเล่าย้อนหลังนิดนึงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ คือเนื่องจากผมเป็นหัวหน้าสาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์นะครับ
ค่ะ
เราเริ่มเปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
ทีนี้เนื่องจากสาขาวิศวกรรมชีวการแพทย์เป็นสาขาค่อนข้างค่อนข้างใหม่สำหรับประเทศไทยนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างในก็ก็ประมาณสิบที่ที่วิศวกรรมชีวการแพทย์จริงๆก็ประมาณสิบปี
ค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
การที่จะเราจะรันเราจะเปิดไอ้วิศวกรรมชีวการแพทย์มัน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 ไปได้ด้วยดีในประเทศไทย
ค่ะ
อืม
นะครับ เพื่อสังคม
ค่ะ
แล้วก็เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำยังไงจึงให้เด็กเราเนี่ยมีความยั่งยืนมีความรู้จริงในเรื่องด้านการเรียนรู้
อืมอืม
เราก็คิดในลักษณะการจัดการเรียนการสอนแบบองค์รวมที่เขาเรียกเป็น holistic
ค่ะ อืม
อื
ค่ะ
education
ม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะบอกว่าโครงการวิศวกรรมโครงการวิศวกรสู่โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะพาเด็กเราไปสู่เป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ อื
ค่ะ
นะครับ
ม
จุดประสงค์ที่สำคัญก็คือเรามองภารกิจของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยอยู่สามอัน
ค่ะ
ก็คือวิจัยก็คือสอน
ค่ะ
วิจัย
ค่ะ
แล้วก็บริการชุมชนหรือเขาเรียกเป็น ยู เอส อาร์
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทีนี้ทำยังไงที่การที่เราคิดกันวางแผนกันว่าทำยังไงที่จัดหนึ่งโครงการหรือจัดหนึ่งกิจกรรมแล้วสามารถที่จะเชื่อมโยงไปอีกสาม
ค่ะ
สองกิจกรรมได้เ
อ
อ
พราะฉะนั้นื
ม
ืม
เช่นเราจัดโครงการวิศวกรสู่ชุมชน
ค่ะ
ก็จะไปได้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ การวิจัย
อืม
ทางด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ในโรงพยาบาล
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เอาไปจัดการเรียนการสอน
ค่ะ
สิ่งส่วนหนึ่งเราก็เอาไปทำวิจัย
ค่ะ
แล้วมันก็จะวนครบลูปอย่างนี้
อืม อ
ค่ะ
นี่คือจุดประสงค์ในเบื้องต้นของของโครงการวิศวกรชีวการแพทย์สู่ชุมชนนะครับ
ืม ค่ะ อืม
นอกจากนั้นแล้ว พอทีนี้พอเริ่มดำเนินการนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือ ทำยังไงที่ ที่ที่เราจะสอนเด็กให้รู้จริง
ค่ะ
ไม่ใช่วิศวกรกดปุ่มแบบแบบสมัยโบราณ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เรียนรู้การจัดการเรียนรู้ของสาขาวิศวกรรมชีวการแพทย์ของม.รังสิตเนี่ยนะครับเราจะเรียนรู้จากปฏิบัติ
อืม
ไปสู่ทฤษฎี
อ
นะครับ
อืมื
ม
ซึ่งไองานวิศวกรรมชีวการแพทย์ก็คืองานดูแลเครื่องมือแพทย์การพัฒนาเครื่องมือแพทย์ในโรง
ค่ะ
ค่ะ
พยาบาลถ้านักศึกษาไม่รู้จักเครื่องมือไม่รู้จักเทคโนโลยีเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้
อืม
เราก็ใช้โครงการเนี่ยครับ
ค่ะ
อย่างน้อยๆเด็กนักศึกษาเข้าไปเนี่ยไปรู้จักเอ็กซเรย์ไปรู้จักเครื่อง
อือฮึ ค่ะ
ซี ที สแกน
อืม
เนอร์รู้จักเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ไปรู้จักเครื่อง ง่ายๆวัดความดันโลหิตซึ่งซึ่ง
ค่ะ
อืม
ซึ่งปกติสถาบันอื่นเขาไม่มีเรียนกันแต่ของเราเนี่ย
อืม
อืม
เรามีนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่นักศึกษาได้ไปตรงนั้นแล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะได้ความรู้ได้ข้อมูล
ค่ะ อืม ค่ะ
มาทำการวิจัยมาพัฒนานักศึกษานอกจากนั้นแล้วยังได้
ค่ะอืม
วัตถุประสงค์คือพัฒนาทางด้านจิตอาสาให้กับให้กับผู้เรียน
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่ง
อืม
อาชีพที่เขาไปทำต่อไปเป็นอาชีพบริการเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเขามีจิตอาสาเนี่ยการทำงานของเขาก็จะประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ อืม เหมือนเป็นห้องเรียนแบบว่าเปิดโลกกว้าง
อืม ใช
ใช่ครับ
่
ให้เด็กๆไปเรียนรู้สถาน
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่จริงเลย
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
ให้เรียนรู้ในสถานที่จริงครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วโครงการนี้นะคะได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานหรือว่าองค์กรไหนบ้างไหมคะ
ครับจริงๆก่อนจัดโครงการนี้ผมก็จริงๆแล้วเราก็ได้จัดตั้ง
ค่ะ
เรียกว่าชมรม
อืม
นะครับอันแรกสุดก็คือในหน่วยงานในมหาวิทยาลัยก็คือชมรมก็จัดตั้งชมรมชมรมเครื่องมือแพทย์
ค่ะ
อาร์เอส
อืม
ยู เพื่อสังคมนะครับซึ่งชมรมเนี้ยก็มีนักศึกษา
อืม
เป็นประธานชมรมนักศึกษาของสาขาวิชาเป็นประธานชมรม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาจัดการต่างๆนี่อาจารย์คอยเป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชนะครับ
ค่ะ
นักศึกษาประธานชมรมหรือทีมกรรมการชมรมก็จะเป็นเป็นเป็นคนดำเนินงานนะครับส่วน
ค่ะ
อืม
ที่สองก็คือ มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ support หรือว่าให้การสนับสนุนในในเรื่องของงบประมาณ
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ส่วนที่สามที่สำคัญก็คือโรงพยาบาล
ค่ะ
นะครับโรงพยาบาลนักศึกษาจะต้องไปหาเป้าหมายว่า <coughs> ในแต่ละปีเนี่ยจะไปทำที่โรงพยาบาลไหนสำรวจความต้องการนะครับแล้วก็ส่วนที่สี่ก็คือ
ค่ะ
มีบริษัทเอกชน ที่ให้การสนับสนุนบางบริษัทไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ให้เครื่อง
ค่ะอือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ดื่มอะไรต่างๆครับ
อ
อื
ครับครับ
ืมก็ถือว่ามีผู้ให้การสนับสนุนทั้งของตัวของมหาวิทยาลัยเอง
ม อ้อ ค่ะ
ครับ
นะคะ รวมถึงบริษัทเอกชนที่ก็เล็งเห็นในด้านของประโยชน์ที่ทางด้านของ
ครับ ใช่ครับ
อืม
นักศึกษาจะได้รับในการออกไปทำโครงการนี้นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
แล้วสำหรับนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการนะ
ครับ
ค่ะ
คะในปีนี้นะคะ
ครับ
จำนวนมากน้อยขนาดไหนและเป็นชั้นปีที่เท่าไหร่คะอาจารย์
เออ ในปีนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือคือผมผมทำมาตั้งแต่ปีสี่หกในในช่วงแรกนี่เป็นเฟสแรกแล้วกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ถึงสี่หกถึงประมาณห้าหนึ่งเนี่ยเป็นเราทำทำยังไงก็ได้ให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 ้มีผลกระทบต่อสังคมมากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
อืม
หลังจากนั้นมหาวิทยาลัยดังๆของรัฐที่เดิมเขาไม่เห็นความเอ่อเดิมเขาอาจจะไม่ยังยังยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่เห็นเท่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไหร่เนี่ยเขาก็เข้ามาร่วมมือกับเรา อันแรกสุด
อืมค่ะ
อืม
ก็คือ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับ อันที่สองก็คือมสว
อืม
นะครับ
อืม
ก็เป็นสาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สาม ปีที่ผ่านมา ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปดเนี่ยครับก็จะมี
ค่ะ
นักศึกษาจาก ในการดำเนินโครงการนี้ก็จะมีวิศว สาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์จากลาดกระบังจากมสว
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วของเรารวมประมาณครั้งละประมาณเจ็ดสิบคน
อื
โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ
ต่อหนึ่งครั้ง นะครับ
มเยอะนะ
แต่ก็จะต้องแบ่งเป็นสองโรงพยาบาลหรือเปล่าคะ
ค่ะ
โรงพยาบาลละประมาณเจ็ดสิบคน
อ๋อโรงโรงพยาบาลละเจ็ดสิบคนเยอะมาก
ครับ ครับ
อ้อ
ค่ะ
จะจะบอกเพิ่มเติมว่านิดหนึ่งว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างเรามีเรามีอีกโครงการหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการค่อนข้างจะใหญ่ในเดือนพฤษภาคมยี่สิบเอ็ดถึง
อือหือ ค่ะ
อืม
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยเราจะไปที่โรงพยาบาลถ้าเป็นโครงการใหญ่เราไปต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับโครงการนี้มีมีคนเข้าร่วมประมาณร้อยคน
อืม ร้อย
นะครับ
โอ้เยอะ
คนอืม
ก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะใหญ่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีบริษัทเอกชนไปช่วย
อืม
เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆครับเยอะ
ค่ะอ
อ๋อืแล้วถ้าเกิดมองพูดในแง่ของโรงพยาบาลเขา
ม ค่ะ
ครับ
จะได้รับความรู้อะไรกลับไปบ้างคะกับการใช้เครื่องชีวการแพทย์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับ จริงๆแล้วเ เครื่องมือที่เราไปทำให้
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่เราจะดูโรงพยาบาลที่ค่อนข้างจะ ห่างไกลนิดนึงนะครับ
ค่ะอืม
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในในโรงพยาบาลอาชีพก็คือมีหมอ
ค่ะ
มีเภสัชมีพยาบาลนะครับอันนั้นเป็นบุคลากรที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยแต่สิ่งที่เขาจะต้องใช้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ
เครื่องมือแพทย์
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องมือแพทย์ทุกชนิดเนี่ยเหมือนกับรถยนต์ครับ
ค่ะ
อืม
ใช้งานเนี่ยจะต้องมีว่าเมื่อไหร่จะเข้าเช็คเมื่อไหร่จะต้อง
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อซึ่งในปัจจุบันเขาเขาเน้นไม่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 ใช่เสียแล้วซ่อม
ค่ะ
ไม่ใช่เสียแล้วเช็ค
อืม
ค่ะ
เขาเน้นทางด้านเขาเรียกเป็น พี เอ็ม Preventive Maintenance ก็คือเป็นการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราบำรุงรักษาเชิงป้องกัน
อืม
แล้วก็จะมีมาตรฐานกำหนดไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐาน
ค่ะ
เอช เอ ของของประเทศไทยถ้าเป็นมาตรฐานต่างชาติก็เป็นมาตรฐานพวก
ค่ะ
เจ ซี ไอ อะไรต่างๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับมาตรฐานพวกนี้จะกำหนดเลยว่าเครื่องมือแพทย์ จะต้องมีความพร้อมใช้งาน
ค่ะ
การสอบเทียบจะต้องมีรายงานจะต้องค่าต่างๆสมมติเราวัดความดันเนี่ย
อืม
เราไม่รู้ว่าเครื่องวัดความดันนั้นวัดถูกหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
สมมติว่าเราไปวัดแล้วเกิดวัดได้สามร้อยมิลลิเมตรประหลอด
ค่ะ
อืม
เราถามว่าแล้วเครื่องมือนั้นนะ มันมันมัน มันมันมันมีความถูกต้องในการ
ค่ะ
ค่ะ
วัดไหมเนี่ย
อืม
เรื่องพวกนี้มีความสำคัญมากเพราะว่ามันเป็น
ค่ะ
ทำให้การวินิจฉัยผิดพลาด
อ
อ
การรักษาผิ
ืม
ืม
ดพลาดเพราะฉะนั้น
อืม
นี้คือประโยชน์ที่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 โรงพยาบาลจะได้รับซึ่งผมว่านอกจากโรงพยาบาลแล้วประชาชนหรือผู้ป่วยที่เข้า
ค่ะ
ค่ะ
มาใช้บริการเนี่ยจะได้ประโยชน์มีความเชื่อมั่น
ค่ะ
อืม
ในในในการรักษาในการวินิจฉัยของโรงพยาบาลครับ
อืมถูกต้องแม่นยำ
อืม
ครับ
มากขึ้นอืม
ใช่ค่ะมากขึ้นก็จะได้รักษาโรคแบบตรงจุดมาก
ค่ะ
อ่าใช่ครับ
ขึ้นด้วยเนาะไม่ต้องไปเสียเวลาในการโอ้โฮควานหาโรค
ใช่
อ่าใช่ครับ
อืม
เนาะกว่าจะเจอแต่ว่า
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะอย่างในเรื่องของการลงโครงการในแต่ละครั้งเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีการเอ่อปัญหาสะท้อนกลับมา
ครับ ครับ
ปัญหาความไม่พร้อมนะคะหรือว่าขาดความรู้ในแต่ละปีเนี่ยเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
อืม ครับ เอ่อช่วงแรกๆที่เราไปเนื่องจากเราเพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มเดินโครงการใหม่ๆเราก็
ค่ะ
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 ไปดูแลบำรุงรักษาในระดับสถานีอนามัยสมัยก่อนชื่อว่า
อ
อ๋อค่ะ
สถานีอนามัยพอเรามีประสบการณ์เยอะ
ืม
เราก็จะไปโรงพยาบาลใหญ่ระดับโรงพยาบาลศูนย์เราก็เคยไป
ค่ะ
ค่ะ
เราไปสองอย่างนะครับอย่างที่
อืม
ค่ะ
หนึ่งก็คืออบรม
ค่ะ
อย่างไปที่โรงพยาบาลป่าตองภูเก็ตเมื่อตอนต้นปีเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เอ่อเราก็ไปอบรมโครงการ เรียกว่าเป็นเป็นอบรมให้กับวิศวกรชีวการแพทย์สิบ ในจังหวัดภาคใต้
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งให้โรงพยาบาลภูเก็ตเป็นฮับให้โรงพยาบาลป่าตองจังหวัดภูเก็ตเป็นฮับเราก็ไปอบรมให้เขาอบรมเสร็จให้เขารู้ว่าวิเครื่องมือแพทย์เป็นยังไงการดูแลรักษาการ
อืม ค่ะ ค่ะ
สอบเทียบเครื่องมือแพทย์เป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็ลงมือทำเป็นวันที่สามก็ทำเครื่องมือแพทย์ให้กับเขา
ค่ะ
นะครับ เราดึงเจ้าหน้าที่เขามามาอยู่กับเราด้วยฝึกให้เขาทำครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะได้แนวทางและจากนั้นเราก็ติดต่อกันทำเป็นโรงพยาบาลเครือข่ายตอนนี้เราโรงพยาบาลมีโรงพยาบาลในเครือข่ายค่อนข้างจะเยอะแต่ละปีเราก็วนไปทำให้กับโรงพยาบาลเครือข่าย
ค่ะ อืม ค่ะ อ
อื
ครับ
ื
มเมื่อกี้อาจารย์พูดในเรื่องของสอบเทียบอุปกรณ์การ
ม
ครับ
แพทย์คืออะไรคะอาจารย์
ค่ะ
อ่าโอเคเอ่อเป็นคำถามที่ดีมากครับ
ค่ะ
คือคำว่าสอบเทียบอุปกรณ์การแพทย์ก็หมาย
ค่ะ
ค่ะ
ถึงว่าอย่างอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับว่าอย่างเครื่องมือแพทย์เนี่ยเครื่องวัดความดันเอาไงเอาเครื่องวัดอุณหภูมิดีกว่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ประหลอดเนี่ยที่เรียกประหลอดประหลอดนะครับ
อืม
ที่เขาวัดเราเลยได้สามสิบหกองศาสามสิบเจ็ดองศาสามสิบเก้าองศาเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันถูกไหม
อ๋
อื
เพราะฉะนั้น
ม
อ
เราต้องมีเครื่องมือที่ได้มาตรฐานมาเครื่องมือตัวหนึ่ง
อืม
นะครับเรา ซึ่งซึ่งของมอรังสิตมีพร้อมเครื่องมือมาตรฐาน
ค่ะ
ค่ะ
ราคาค่อนข้างจะแพงมากที่อื่นก็ไม่มีใช้นะ
อืม
อืม
เราก็เอาเครื่องมือตัวนี้
ค่ะ
ไปทำการวัดในที่ที่เดียวกันสิ่งแวดล้อมเดียวกันแล้วดูว่าถ้าเครื่องมาตรฐานอ่านสามสิบเจ็ดเนี่ยเครื่อง
ค่ะ
ค่ะ
นี้อ่าน สามสิบหกจุดเก้า เนี่ยแสดงว่าเครื่องนี้มีความผิดพลาดไป
อืม
ศูนย์จุดหนึ่ง
อ
อ
ซึ่งมาตืรฐาน
ม
ืม
กำหนดว่า มันผิดพลาดเกินเท่าไหร่เราจึงต้องเอามาปรับปรุงหรือเอาไปทิ้ง
ค่ะ
เลิก
อืม
อืม
ใช้งานหรือว่า
ค่ะ
ลดเกรดการใช้งานเช่นใช้ในการเรียนการสอนแต่เอามาวัดกับผู้ป่วยไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะอืม
นะครับนั่นคือความสำคัญของความหมายของว่าการสอบเทียบ
อ๋อ
เครื่องมือแพทย์
โอ
ครับ
อืมก็ค้ล้ายๆกับการเอ่อตรวจสอบในเรื่องของความแม่นยำ
ใช่ครับ
ค่ะ
ความถูกต้อง
ใช
อ่าถูกต้องครับ
่
อ่าเพื่อที่จะเอาไปใช้ให้
ความหมายเดียวกัน
อืม
กับเอ่อคนไข้เนี่ยเพื่อ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ที่จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะ
เพราะอย่างอย่างเครื่องมือบางชนิดอย่างเครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าเขาเรียกเครื่อง
อืม ค่ะอืม
อืม
defibrillator เนี่ยเวลาหมอ
ค่ะ
ให้ใช้พลังงานกี่จูลกี่จูลที่
ค่ะ
เวลาผู้ป่วยมี
อ้อ
อือฮึ
ปัญหาที่
ค่ะ
กำลังจะ defib คนออกออกมาให้ให้มีชีวิตรอด
ค่ะ อืม
อ้อ
ถ้าสมมติพลังงานที่ใส่เข้าไปหมอบอกว่าสามสมมติหมอบอกห้าสิบจูล
ค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้การรับการสอบเทียบไม่รู้กี่จูลปล่อยเข้าไปร้อยจูลเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ผู้ป่วยก็จะมีปัญหาครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ๆ
นั่นนั่นนั่นคือความสำคัญที่เห็นได้ชัดครับ
อืมมันขึ้นถึงความเป็นความตายของ
อื้อฮือ
อ่าใช่ครับสำคัญ
ของคนไข้
อ้อเกี่ยว
มากครับ
เลยสำคัญ
มากๆนะตรงเนี้ย
แล้วก็สำคัญมากทั้งหมอด้วยครับ
มาก ค่ะ
ค่ะ
พยาบาลด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ อืม
การฟ้องร้องทางการแพทย์อะไรต่างๆครับ
อืมค่ะ
อ้อ
แล้วอย่างนี้เนี่ยค่ะในปัจจุบัน
ค่ะ
ถ้าตามวงการแพทย์หรือว่าโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศมีความให้ความสนใจหรือว่าให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรฐานเครื่องมือแพทย์หรือว่าการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์อย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ เป็นกฎหมายเลยครับ
อือฮึ
อืม
ค่ะ
เป็นกฎหมาย ในการรับรองคุณภาพของโรงพยาบาลถ้าเป็นประเทศหมายถึงเป็นเป็นระดับระดับภายในประเทศระดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาเรียกระดับ national ระดับแห่งชาตินะครับ
อือฮึ อืม
ว่า ต้อง มีการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์อย่างน้อยปีละกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะมี
อ
ค่ะ
ระเบียบไว้แ
ืม
อืม
ต่ถ้าเป็นมาตรฐานพวก เจ ซี ไอ
ค่ะ
ค่ะ
เช่นมาตรฐานอย่างโรงพยาบาล มาตรฐาน เจ ซี ไอ ก็หมายถึงว่า รองรับต่างประเทศก็หมายถึงถ้าคนอเมริกามามา
ค่ะ
อือฮึ
มาจะมาหาเราเนี่ย
ค่ะ
อืม
จะมาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย เวลาเขาจะไปเข้าโรงพยาบาลถ้าไม่มีมาตรฐานเนี่ยเขาจะไม่สามารถไปเคลมประกันได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าเขา โรงพยาบาลเราจะต้องรักษาเหมือนโรงโรงพยาบาลเขา
อือฮึ อืม
มาตรฐานพวกนี้จะเข้มข้น
อืม
นะครับจะต้องตรวจสอบ เข้มข้นมาก
ค่ะ
นะครับ
อืม
อืม
รวมทั้งบุคลากรต่างๆที่จะต้องทำงานนี้จะต้องจบทางด้านวิศวกรรมการแพทย์ชีวการแพทย์จริงๆครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อ๋อก็คือให้ตรงตามจุดเลย
ใช่
ใช่ครับ
นะคะแล้วในอนาคตค่ะอาจารย์จะมีการจัดโครงการแบบนี้อีกหรือไม่คะหรือว่ามีการพัฒนาต่อยอดอะไรขึ้นบ้างไหม
ค่ะ
ครับ
คะ
คือผมพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อืม
มาถึงปัจจุบันก็ ดำเนินการไปค่อนข้างได้หลายปีแล้วมีความ
ค่ะ
ค่ะ
ก้าวหน้ามากขึ้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะเอาเทคโนโลยี ไปใช้
ค่ะ
ค่ะ
กับงานทางด้านเครื่องมือแพทย์มากขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้ทุกๆอย่างจะต้องใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์
อือฮึ ค่ะ
อืม
นะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทำก็คือเราจะมีโครงการที่จะสามารถดัดแปลงเครื่องมือแพทย์เรียก modify
ค่ะ
ค่ะ
ที่เครื่องมือแพทย์ที่บางทีอาจจะใช้งานมานาน
อืม
หรือว่าอาจจะตกสมัยเป็นเช่นระบบก่อนเป็นระบบอนาล็อกเดี๋ยวนี้ปรับเป็นระบบดิจิตอลแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
วิศวกรที่จบจากสาขาเราเนี่ย
ค่ะ
จะสามารถดัดแปลงเครื่องมือแพทย์เหล่านั้นให้เป็น
ค่ะ
จากระบบ
อือฮึ
อนาล็อกให้เป็นระบบดิจิตอลให้สามารถทันสมัยสามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้
ค่ะ อืม อืม
นั้นคือสิ่งที่เราออกจะออกไปทำให้ในอนาคตครับ
อืม
อืมค่ะถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตลาดของสาขาวิชาชีพนี้
ค่ะ
ครับ
ถือว่ามีความต้องการทั้งในประเทศแล้วก็ระดับทั่วโลกด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
จะบอกนิดนึงก็คือว่าปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยววันวันวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการประชุมสภาวิศวกรเนี่ย
อืม
เขา เป็นร่างสุดท้ายและเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะบรรจุว่าวิศวกรชีวการแพทย์เนี่ยเป็นหนึ่งในสาขาของวิศวก
ค่ะ
เอ่อเป็นเป็นวิศวกรหนึ่งใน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 จำนวนสาขาวิศวกรรมที่สภาวิศวกรในในในประเทศไทยรับรองครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ณัฐชัยอย่างยิ่งเลยค่ะ
อืม
ครับ
ที่มาให้ความรู้นะคะโครงการดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ทำให้เรานะคะได้รับทราบถึงประโยชน์ที่คนไข้อย่างเราเนี่ยจะได้รับนะคะในการรักษาพยาบาลค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง Wisdom Special สารพันความรู้ในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาชมประวัติความเป็นมาของรถไฟฟ้า บี ที เอส ในบ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะว่ากำเนิดเกิดขึ้นมาอย่างไรช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบพร้อมกันค่ะ
ค่ะ